สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทาครับผม วันนี้นะครับเช้านี้ก็ มีลูกค้านะครับจากอำเภอมหาชนะชัยนะครับจังหวัดยโสธรนะครับผม ได้โทรมาสั่งซื้อเครื่องแมกนัมนะครับ แมกนัม155พัทนะครับ นี่ครับ เป็นรุ่นมือหมุนนะครับครับผม ลูกค้าจะมารับเองนะครับตอนนี้ได้โทรมาสั่งก่อนนะครับ กำลังขับรถมาครับตอนนี้ นี่ครับ เรารีวิวให้ดูก่อนนะครับ ลูกค้าบอกว่าให้ลองเครื่องรอเลยนะครับ ลงล็อกนะ นี่ครับแมกนัม155พัด เดี๋ยวมารอดู ตัวเครื่องกันครับ ช่างเราไปเอา อุปกรณ์อยู่ครับ แล้วก็ ไปเลย ครับผม นี่ อย่างสวยงามครับ ขายดีมากนะครับผมรุ่นนี้ รุ่นมือหมุนนะครับ155พัด แถมมูเล่นะครับมูเล่หน้าสีมาให้ด้วยนะครับ ลูกค้าจะเอาไปสูบน้ำนะครับ สูบน้ำ เอาพอละ ครับกล้องเข้าไป เดี๋ยวสักครู่มาดูกันต่อนะครับก็ รอเติมน้ำเติมน้ำมันนะครับทีนี้ ลองเครื่องครับ ครับผมเรามาดูกันต่อนะครับ ตอนนี้กำลังทำการเติมน้ำมันเครื่องนะครับ3 ลิตรนะครับน้ำมันเครื่องครับ อยู่ตาไฟครับ สวยครับ นี่ครับ ไฟหน้านี้เวลาติดหรือออกมานะครับมันจะออกมาพร้อมกับไฟหรี่นะครับไฟนี้ไฟหรี่ก็จะออกมาพร้อมกันนะครับทั้งสองข้างครับ ตัวเครื่องก็มีมอก.รับรองนะครับ ผ่านมาตรฐานเข้าสู่ประเทศไทยนะครับ เครื่องนี้ก็รับประกัน1 ปีเต็มนะครับ รับประกัน1 ปีนะครับผม ผลิตที่ประเทศจีนนะครับแมกนัมนะครับผลิตที่ประเทศจีนนะครับ เดี๋ยวเติมน้ำกันนะครับเติมผงกันสนิมครับ ผงกันสนิมเสร็จแล้วก็เติมน้ำต่อเลยครับ ใส่แบบเอาหัวยัดลงเลยนะ
ราคาที่ขยันเอาเสีย
ตอนนี้ก็รอลูกค้ามารับนะครับ จากอำเภอมหาชนะชัยนะครับ จังหวัดยโสธรนะครับผม ต้องเอาลงเลยนะมันเติมได้ยังบ่ สูงๆเลย บ่เฮียด้วย
เดี๋ยวถูกทอด
อย่าให้มันเฮียเด้อ <laughs> นะครับใส่น้ำมันดีเซล B7 นะครับ
ใส่มาได้บ่
เบิดรถ มันเหลือไว้กับทำได้ทำหนึ่งเนาะเบิดรถ นี่ครับ เดี๋ยวอีก สักพักนะครับเรามาลองเครื่องกันครับฟังเสียงลองเครื่องกันนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันต่อนะครับ ลองเครื่องฟังเสียงกันนะครับ ติดแล้วครับผม นี่ครับไฟหน้านะครับ จะออกมาพร้อมกับไฟหรี่เลยนะครับ เอาเร่งแค่3เทีย ลองเอา เบาๆนะเบาๆนะเบาๆ เบาอีก เสียงเดินเบาเครื่องนะครับ ฟังเสียงนะครับ นิ่มมากครับผม ไปหมดแล้ว จับไว้จับไว้ โอเคครับผม มาดับเลยนะ เรียบร้อยครับลองเครื่องเรียบร้อยนะครับ เสียงนิ่มมากครับผมแม็คนั่ม155 พัด ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถสอบถามหรือสั่งจองเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 094-469-9224 ครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมทางร้านก็จะทำคลิปดีๆมานำเสนอเรื่อยๆนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ